ทุกคนดูนี่สิครับ ปลาเป็นอะไรครับ ทำไมมันตาย ปลาช่อนตัวใหญ่มากบางทีครับ โอ้ ตายก็ตายเฉพาะปลาช่อนนะครับ ป๊าด ปลาตัวนี้ตัวบักใหญ่ มาตายเสย โอ้ ปลาค่อตัวบักใหญ่เลย เสียดายเด้ นู่นนะครับ มีแต่ปลาช่อน ตรงนั้นก็ใช่ อันนั้นก็ใช่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ก็ใช่ อันนั้นก็ใช่ อันนี้ก็ตาย ตายใหม่ๆ ครับนี่ จักเป็นหยังเป็นไรเนี่ย โอ้ ดูสิ อันนี้ก็แม่น โอ้ ปลาค่อตัวบักใหญ่ เพียงคือตายเนาะ นี่ อันนี้ก็ตาย ปลาช่อน ปลาช่อน เหมือนตายแบบเมื่อคืนนี้บ่ อันนี้ก็ตาย โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ เก้าโต โตบักใหญ่ นี่คักอีหลีเด้ ตัวนี้นะ ตายเสย เป็นอะไรเนาะ ใครรู้ช่วยบอกที ทำไมปลาช่อนตายตัวอย่างใหญ่เลย โอ้โห ตัวบักใหญ่ ปลาค่อ ปลาค่อ ดูสิ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ นะครับ ปลาช่อนมันก็มีอวัยวะในการช่วย ในการ ถ้าอากาศแปรเปลี่ยนบ่อย ปลาช่อนน่าจะไม่ตาย ถ้าอากาศหนาว มันน่าจะเกิดจากอะไรเอ่ย ใครรู้ช่วยตอบที